นั่นไง นั่นไง ผมว่าละ นี่นะฮะ ชัดเลยนะครับ นี่นะฮะไหม้ไปแล้ว สวัสดีครับผมนะ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นงานซ่อมเนาะ ตัวนี่นะฮะ ลูกค้าก็ส่งมาซ่อมนะครับ ตัว HT21+ App นี่นะฮะ อาการเบสไม่ออกเลย แล้วก็เสียงกลาง ออกเหมือนเบาๆนะครับ คือแบบ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ฟังนะครับ มันแบบมันประหลาดมาก ที่ผมถ่ายวิดีโอเพราะมันแปลกประหลาดมาก อาการแบบ อาการแปลกประหลาดมาก นี่นะฮะ คืออาการแบบ คือเบสไม่ดังเลยนะฮะ แล้วก็เสียงแบบ ดังแบบแปลกประหลาดมาก ดังแบบ ดังเขาเรียกว่าดังอะไร ดังแบบแตกอะ ลำโพงผมไม่ได้แตกนะ ลำโพงดีอยู่นะ เนี่ยฮะ แต่เสียงมันแตกมาก ทีนี้วิธีเช็ค ทำไงอะ จะเช็คว่ามันเป็นที่อะไรอะนะครับ ตอนนี้คือมันมีเงื่อนไขก็คือนะฮะ ก็คือว่า เอาง่ายๆแบบบ้านๆเลยนะฮะ ก็คือเบสไม่ดัง เนาะ เบสไม่ดังเลย แล้วก็เสียงกลางออกแบบ อันนี้เขาเขียนมามันอาจจะไม่ตรงนะ แต่ผมลองเปิดดูมันแบบมันดังเบาจริงแล้วมันดังแตกๆด้วย วิธีเช็คทำยังไงนะครับ ถ้าเอาแบบบ้านๆเลยนะครับ ก็ให้เอามือจับตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เนี่ยไม่ดัง อย่างเงี้ย นะฮะ ไม่ดัง มันถ้าเป็น ถ้าเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเพลงอยู่เนี่ย แล้วแบบ ถ้าภาคขยายทำงานอยู่เนี่ย เราเอามือแตะตรงเนี้ย มันจะต้องแบบดังตืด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 นะครับ ดังแบบตืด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 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แบบดังช็อตๆอ่ะ เนี่ยดังเงี้ย เนี่ยเหมือนเสียงเนี่ย เนี่ย อันนี้คือเสียงกลางนะ นี่คือเสียงกลางนะครับ แต่เบสอ่ะ เนี่ย volume เบสอ่ะ ไม่ดังนี่ผมจับตรงนี้นะฮะ เนี่ย อันนี้2ตัวนี้ volume เบสเนาะนะครับ เนี่ยมันไม่ดังเลยนะครับ แสดงว่าภาคขยายเนี่ย อาจจะยังไม่ทำงานนะ ภาคขยายเบสเนี่ย นะครับ ภาคขยายเบสเนี่ย แต่อันเนี้ยเนี่ยผมลองแตะเสียงกลางนะ นี่ฮะเขาก็จะมีเสียง ตึ๊ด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  อันนี้คือภาคขยายเสียงกลางยังทำงานอยู่นะครับ ยังทำงานอยู่แต่ว่าคือแตกเสียงแตก นะฮะแล้วก็ภาคขยายเสียงเบสก็ไม่ดังเลย ก็คือภาคขยาย2ตัวเสียทั้งคู่ว้าย จะไหวไหมนี่ นะครับ นะฮะนี่คือวิเคราะห์การแบบบ้านๆนะครับคือถามว่าอาจจะเป็นที่ op amp ได้ไหมก็ได้นะครับอาจจะ op amp เสียเนี่ย 3-4 ตัวเนี่ย แต่ผมว่าเจอน้อยมากเพราะว่า op amp มันไม่ค่อยเสียนอกจากว่าไฟเกินหรือไฟช็อตหรืออะไรเงี้ยหรืออะไรที่อย่างเราไปทำผิดพลาดเนี่ย op amp ถึงจะเสียนะครับ แต่ส่วนมากที่เสีย บ่อยๆก็คือภาคขยาย2ตัวนะครับเพราะว่าอย่างเช่นต่อดอกลำโพงค่าโอห์มต่ำไปภาคขยายไปก่อนเลยนะครับ ไฟ สูงเกินก็มันก็เข้าภาคขยายก่อนนะ เพราะว่าตัว op amp เนี่ยมันต้องได้รับการแปลงไฟก่อนนะครับจาก regulator ถึงจะเข้าไปเลี้ยงมันส่วนมากคือ regulator จะพังก่อนนะ op amp ถึงจะเสียบลูทูธก็ไม่ค่อยเสีย แต่ก็ไม่แน่นะอาการนี้อาจจะเป็นที่บลูทูธก็ได้แต่ประเด็นของเราคือเนี่ยเราเอาแต่ถ้าเป็นที่บลูทูธเนี่ยถ้าภาคขยายยังทำงานอยู่เนี่ย เราเอามือแตะเนี่ยที่ตรงใต้ขา volume เบสเนี่ยกับ frequency เนี่ย มันจะต้องมีเสียงทืดทืดละแต่นี้มันไม่มีเลยนะครับ ก็เบื้องต้นผมโฟกัสไปที่ภาคขยายเบส กับภาคขยายเสียงกลางเนาะเพราะว่าเนี่ยมันดังมันแตกๆนะ แตกซ่าเลยอะ เนี่ย เนี่ยดังซ่าเลย แต่เนี้ยไม่ดังเลย ซ่าเลย โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นเราโฟกัสไปที่ ภาคขยาย2ตัวก่อนนะครับดูผลก่อนแต่ว่า ถามว่าเบสเกี่ยวไหมมันไม่ค่อยน่าเกี่ยวเนาะมันก็ไม่แน่ไงประเด็นนะแต่มันต้องดังไงประเด็นนะเนี่ยนะฮะเพราะว่าถ้าบลูทูธเสียเนี่ย สัญญาณความถี่ที่มันแตกๆส่งมามันก็ทำให้แตกได้นะ แต่ประเด็นคือเวลาเรามือแตะตรงนี้มันต้องดังไงแต่ประเด็นตัวนี้มันคือมันไม่ดัง หรืออาจจะเป็น2อาการก็ได้ก็คือบลูทูธเสียด้วยแล้วก็ภาคขยายเบสเสียด้วย แต่ภาคขยายกลางปกติโอ้โหแบบซับซ้อนวิเคราะห์ไปก็ไกลตัวนะฮะเดี๋ยว ลองดูเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันเนาะเบื้องต้นผมจะเล่น ผมคิดว่าผมจะเล่นภาคขยายเอาเบสก่อน นะเพราะว่ากลางมันง่ายแล้วมันดังอยู่แล้วนะครับ ยังไงมันก็ดังอยู่แล้วนะครับผมคิดว่ามันน่าจะง่ายแล้ว นะครับ โอเค เดี๋ยวผมว่าแกะเผื่อเจอแบบเจอเลยนะผมว่าเนี่ยภาคขยายเบสเนี่ย นั่นไง นั่นไง ผมว่าละ นี่นะฮะ ชัดเลยนะครับนี่นะฮะไหม้ไปแล้ว นี่นะฮะภาคขยายเสียงเบสไหม้นะครับ แสดงว่าภาคขยายเสียงกลางก็ต้องไปด้วย เสียคู่นะฮะตัวนี้ เนี่ยไม่คุ้มอีกแล้ว อันนี้จ้าเกิดมาเป็นช่างซ่อม <laughs> โอ้ย ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้รู้เลยชัดเลยนะครับภาคขยายเสีย2ตัวนะครับตัวนี้ ชัดเลยนะครับเนี่ย ตัวเบสไหม้ไปแล้วนะครับฝั่งเบส แต่ว่าเราเปลี่ยนฝั่งเบสดังปุ๊บเราก็ต้องมาเปลี่ยนกลางอีก อันเนี้ย พอซ่อมปุ๊บที่เนี่ยบอร์ดตัวนี้ไม่รู้มันกี่บาทไม่รู้มันจะไม่คุ้มแล้วนะครับอันนี้ยังไงต้องประกอบคืนก่อนไม่ใช่สิต้องประกอบไว้ก่อนแล้วก็อาจจะต้องคุยลูกค้าก่อนตัวนี้ผมจะยังไม่ทำนะเพราะว่าดูทรงแล้วมันก็แบบ มัน ค่าใช้จ่ายมันจะไปใกล้กับของใหม่อะไรเงี้ยบางทีลูกค้าเขาก็แนะนำให้ลูกค้าเขาซื้อใหม่อะไรเงี้ยมันก็ดีกว่า นะครับ แต่ถ้ายังมันเปลี่ยนตัวเดียวอะไรเงี้ย ผมก็ว่ามันก็ยังคุ้มอยู่นะ แต่ถ้าเปลี่ยน2ตัวอย่างเงี้ยไม่คุ้มอะนะฮะ นะครับ แต่ไม่แน่นะต้องลองคุยลูกค้าก่อนว่าเขาจะนั้นเปล่าเพราะอาจจะแบบเอ้ยไม่เป็นไรช่างโต้งไหนๆก็ส่งมาแล้วก็ทำไปเถอะอะไรอย่างงี้นะแล้วดูก่อนแต่ต้องคุยเขาก่อนตัวนี้นะครับ